อ้าว บองชู สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาดูด้วงกว่างนะครับ หรือกว่างชน หรือบ้านผมเรียกแมงคามนะครับ บ้านผมเรียกอย่างนี้นะ ผมอยู่อุบลนั่นแหละ ก็บ้านผมอยู่ภาคอีสานก็เรียกแมงคาม บ้านใครเรียกอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่ครับ ผมมีตัวเมียหนึ่งนะครับ คือคลิปที่ผมจับไปถ่ายจับแมงคาม คลิปถ่าย เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ คลิปจับแมงคามหลายคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ถ่ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ตัดนะครับ ก็คลิปนี้ผมลงก่อนนะครับ โอเค เราจะมาดูเลยครับ มาดูกล่องแรกครับ กล่องแรกอันนี้เป็นกล่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ แต่อ้าวไปไหน ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ คือเขา ผมพอเขาผสมพันธุ์เสร็จ ผมก็เห็นเขาลงไปในดินเลย เขาไปวางไข่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่ ก็ตัวนี้ก็จะมีตัวเมียแล้วก็กวางนะครับ ตัวผู้ ก็กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาหารอยู่นะครับ คืออันนี้ผมให้เป็นพุทรานะครับ ก็ไปดูกล่องต่อไป กล่องตัวนี้นะครับ เป็นกวางกินะครับ เขาน้อยนิดเดียว เห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ นี่ นั้นตัวแค่นี้เอง ผมก็ให้กินพุทราเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมไปจับได้อยู่โรงเรียนผมนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็จับได้อยู่โรงเรียนนะครับ นี่ อีกวางกิ เฮ้ยทำไมขาหายอ๋อผมหนีบไว้ นี่ครับ อ้าว ลงไป ลงไป อ้ายเดี๋ยวผมขอสต็อปก่อนนะ มันเกาะมือผมเดี๋ยวผมดึงออกก่อนผมไม่ถนัดนะ โอเค ผมใส่กล่องคืนแล้วนะ ก็ปิดไปครับ แล้วต่อมาตัวนี้จะอยู่อลังการกับเพื่อนเพราะว่า คือพี่ผมเอามาให้ซึ่งพี่ผมก็ใส่ตะกร้ามาให้ มันก็อยู่อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับ นี่ นี่ไง ตอนนี้ก็เขาก็ใช้ได้อยู่นะ โอ๊ย ไอ้ใบนี่เป็นใบกระถินนะครับ ให้พุทราตอนนี้กินเก่งมากเลยนะครับ ทุกคนดูดิ พุทราเป็นเนื้อแบบหายไปหมดเลย มันทำอะไรนะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับทุกคน คืออันนี้เป็นไม้ที่เขาไว้ปั่นนะ อันนี้ผมทำมั่วๆนะจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะทำแบบนี้หรอก คือผมทำมั่วๆเอาไม้มาเขี่ยเขี่ยเขี่ยแค่นั้นแหละซึ่งทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> นี่ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ ไอตัวนี้มันจะนี่ไงครับ โอ๊ยหนีบ นี่ครับ เนี่ยทำไมใครก็ได้ช่วยอธิบายนะครับทำไมตัวนี้มันชอบเอาแบบเนี่ยเอามือแบบปัดหน้าตัวเองนะครับ ไม่รู้เขาเป็นไร ก็จะมีเสียงเกียเกียเกีย นี่ครับ นี่ สดิ้งมาแต่ไหนเฮ้ย ตุดมดกัดปะว่ามันบ่แม่นมด ก็ไม่มีนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น กวาง มันออกดำๆน่าจะเป็นเพราะปกติเห็นอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าผมเห็น ในข้อผมเอาข้อมูลมาจากเน็ตนะครับ เขาบอกว่ามันคือกวางฮักหรือเปล่าเพราะว่าตัวมันสีดำเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรมันสดิ้งอะครับ นี่ครับมันสดิ้งเป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคน มันสดิ้งแรงมากครับพี่น้อง โอ้พี่น้องมันสดิ้งแรงมากมันเป็นอะไรอะ ในนี้ก็ไม่มีมดนะ และถ้ามีมดมันจะกัดเข้าไหม โอ้พี่น้องมันเป็นไรอะพี่น้อง มันสดิ้งแรงมากครับพี่น้อง อ้ายเป็นไร พี่น้องมันเป็นไรอะพี่น้อง เนี่ยครับมันชอบเอาเล็บเกาะเขาตัวเองแล้วก็ดึงลงมันเป็นไรครับมันเป็นไรหรือเปล่า อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับใครรู้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ตัวนี้เกาะเจ็บอยู่นะครับตัวนี้เกาะเจ็บกว่าไอ้กวางกิเมื่อกี้อีกไอ้สดิ้งอะไรเนี่ย ครับพี่น้อง มันคือพฤติกรรมอะไรครับที่คือสมมุติครับเนี่ยเวลาผมจับใช่ไหม ผมจับเขาเขายกขึ้นเขาจะชอบแบบเอาเนี่ยเอาเท้าไปปัดหน้าตัวเองอย่างนี้ครับเนี่ย มันคือพฤติกรรมอะไรครับ ใครรู้บอกหน่อยนะ และก็เดินเหมือน ด้วงใส่ฐานเลนเลย คืออันนี้ผมเอาไว้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม้ไอ้ที่เอาไว้ปั่นแมงคามหรอกนะ คือผมไม่รู้นะเขาเรียกอะไรผมเอาไว้เกาะแมงคามเฉยๆแล้วน่ะ สะดิ่งละ สะดิ่งหนักเลยเดี๋ยวผมเอาเก็บลงก่อนนะครับเขาสะดิ่งหนักมาก โอ้เก็บลงไปซะ คือกล่องนี้ ผมเห็นเขาผสมพันธุ์กันเมื่อวานเดี๋ยวผมจะลองเอาเทดูดีไหม หรือ ไม่ควรเทเพราะว่าเขาอาจจะลงไปวางไข่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ไปถ้าเทได้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับแต่ถ้าเขากำลังวางไข่และไม่ควรเทก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้มันสดิ้งเป็นไรไม่รู้ครับพี่น้อง มันอยากสู้หรืออะไรครับ มันสดิ้งอะไร มันหิวหรือเปล่าครับพี่น้อง แล้วจบคลิปนี้ผมจะไปหาแอปเปิลมาให้มันกินนะครับ โอ้พี่น้องมันสดิ้งแรงมากครับพี่น้อง เอาเกาะกง เอ้ยไม่ใช่สิตะกร้า โอ้ยอะไรดังแก๊กวะน่ะ โอ้ยเป็นหยัง พี่น้องใครรู้ว่าแมงคามสดิ้งแบบนี้มันเกิดจากอะไรครับ โอ้ยหงายท้องแล้ว โอเคหายสดิ้งแล้ว ยังอะ อยากสู้เลย แต่มันไม่ใช่กวาง ก็เรียกกวางโซงหรือโซ่งนะผมก็จำไม่ได้ครับแต่มันไม่ใช่นะ อันนี้มันกวางฮักหรือเปล่าเพราะมันดำๆมันไม่มีสีแดงเลย ก็จะออกน้ำตาลนิดนึง แบบนิดนิด แบบเอาง่ายคือมันไม่มีสีน้ำตาลเลยสำหรับ มันจะออกแค่ช่วงปลายตูดแค่นั้นแหละ สดิ้งอะไร ร้อนแล้วครับแมงคามผมตอนนี้ พี่น้องมันเป็นไรอะเดี๋ยวผมจะจัดกล่องให้มันใหม่ก็ได้รู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีพื้นที่ในการอยู่นะ หรือว่ามันทรงตัวไปได้ ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดกล่องให้ แมงคามตัวนี้ใหม่นะ เอ้าพี่น้องมันไต่ขึ้นมือผมเรียบร้อย คือนี่ผมไม่ได้ acting นะคือตัวนี้มันกอดเจ็บกว่าตัวอื่นนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมจะขุดดูอ่ะเดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลกันนะครับ มันอยู่ด้านล่างไอ้ที่มันเป็นขุยๆนี่คือขี้เลื่อยนะ เมื่อเช้าผมเห็นมันอยู่บนนี้เลย น่าจะลงไปกับตัวเมียนะ โอ้ยอยากได้หนอนแมงคามจัง ไปผมจะปล่อยให้เขา อยู่ใต้ดินนะครับผมจะไม่กวนเขาแล้วนะครับ ส่วนกวางจิตัวนี้ก็ รู้สึกว่ากวางพวกนี้มันน่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้ปีกจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ใครมีด้วงอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ส่วนตัวผมนะผมจะเลี้ยง ด้วงครีมไม่รู้เป็นไรนะผมว่ามัน เท่ดี โอเคครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs>